คลิปนี้นะครับจะมา test การทำงานของกล้อง อ่า Minolta นะครับ Capios ยี่สิบห้า นะครับ เดี๋ยวเราไปดูสภาพภายนอกกันก่อนนะครับผมสภาพภายนอกของเจ้ากล้องตัวนี้นะครับ มันก็จะมีริ้วรอย นี้เป็นรางถ่านนะครับผม มันก็จะมีริ้วรอยอ่าผ่านการใช้งานตามสภาพสินค้ามือสองนะครับผม อันนี้จะเป็นรอยข่วน นิดนึงตรงนี้นะครับ จะมีแบบร่องรอยเล็กๆน้อยๆจากการใช้งานของคนก่อนนะครับ ก็ serial number ของตัวนี้ก็คือจะเป็นเลข สามเก้าหก หนึ่งสี่หนึ่งเก้าสอง ครับผม แบบนี้ ส่วนตรงนี้จะเป็นช่องใส่ถ่านนะครับผม แล้วก็ใส่ถ่านลงไปแบบนี้ อ่าเขาก็จะระบุขั้วบวกขั้วลบ ก็ใส่ตามที่เขาบอกไว้ แบบนี้นะครับ นี่เราให้ดูสภาพภายนอกกันอีกที แบบชัดๆใกล้ๆนะครับ แบบนี้นะครับ ส่วนการเปิดหน้าเลนส์นะครับ ก็ปุ่มนี้เป็นปุ่ม power ครับ เปิดแล้ว ตรงนี้มันก็จะ แฟลชนะครับ ก็จะขึ้นมาแล้วก็หน้าเลนส์ก็จะยื่นออกมาอย่างนี้ ในสภาพเลนส์นะครับ ไม่มีราไม่มีฝ้านะครับ ส่วนตำหนิตัวนี้ที่แจ้งไว้ในโพสต์ก็คือแฟลชจะใช้งานไม่ได้นะครับผมก็ใช้ถ่ายในที่มีแสงสว่าง ก็ จะสามารถ ใช้งานได้ ก็ถือว่าดีนะครับสำหรับเลนส์รุ่นนี้ ถือว่าเป็นเลนส์ที่คม แล้วก็เป็นเลนส์ที่มีระยะในการถ่ายที่กว้าง เพราะเป็นเลนส์ ยี่สิบแปดมิลลิเมตรนะครับ การซูมนะครับ ก็ทำงานลื่นไหลปกตินะครับผม ทีนี้เราลองมาดูการถ่ายนะครับ อ๋อ เดี๋ยวผมลองไปใส่ฟิล์มก่อน หรือขั้นตอนการใส่ฟิล์ม ก็ อันนี้คือด้านในห้องฟิล์มนะครับผม ตรงนี้จะมีฝุ่นสามารถจะปัดทำความสะอาดได้นะครับผม นี่ก็ ปัดแล้วเรียบร้อยนะครับ ตัวฝุ่นก็จะออกไป แบบนี้นะครับ การใส่ฟิล์ม ก็ให้ดึงหางฟิล์มออกมาประมาณนี้ ใส่ลงไปนะครับผมแบบนี้ แล้วก็ เอาฟิล์มมาทางฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ พยายามเลื่อนๆมานิดนึงนะครับ ดูว่าฟิล์มเรียบไปกับ ช่อง ช่องของเลนส์แล้วนะครับผม ก็เราก็ปิดได้เลย ถ้าใส่สำเร็จนะครับ เรียบร้อยดี มันก็จะขึ้นเลขหนึ่งมาเมื่อกี้นะครับ แบบนี้นะครับ โหมดที่เปิดเครื่องมาจะเป็นโหมดออโต้นะครับ เริ่มต้นเป็นโหมดออโต้ แบบนี้นะครับ ถ้าแสงพอนะครับ ในโหมดออโต้ก็จะทำงานได้นะครับ ถ้าแสงสว่างนั้นเพียงพอนะครับ มันจะมีการ มันจะมีตัวเซ็นเซอร์ในการวัดแสงนะครับผม อย่างเงี้ย ถ้าปิดเซ็นเซอร์ไว้มันก็จะ มืด ไม่สามารถถ่ายได้นะครับ แบบนี้ถ่ายได้ ต่อไปนะครับ เราก็จะไปกันที่ โหมด ไม่ใช้แฟลช นะครับ แบบนี้ ก็การ เลือกโหมดที่ไม่ใช้งานแฟลชครับ ไม่ว่าจะสภาพแสงยังไงนะครับ มันก็จะถ่ายถ่ายได้ใช้งานได้นะครับ อันนี้นะครับ เป็นการเปิดปิดชัตเตอร์ เปิดปิดหน้าเลนส์นะครับผม ก็จะแบบนี้ แล้วเราให้ดูโหมดต่อไปนะครับ ข้ามไปที่การ ตั้งเวลาถ่ายนะครับ ก็ มันจะขึ้นเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ การตั้งเวลาถ่าย จากนั้นเราก็กดชัตเตอร์นะครับ ไฟสีแดงตรงนี้จะกระพริบขึ้นมานะครับ ประมาณ สิบ วินาที ชัตเตอร์ก็จะทำงานนะครับ แบบนี้ จะใช้กับโหมดนี้ก็ได้นะครับ ถ้าแสงสว่างเพียงพอนะครับผม การตั้งเวลาถ่าย ต่อไปนะครับ เป็นอันนี้เป็นโหมดถ่ายภาพต่อเนื่องนะครับผม อันนี้ไว้สำหรับการถ่ายภาพที่มีการเคลื่อนไหวเร็วๆนะครับ เช่น คนวิ่งอย่างเงี้ยครับผม ถ้าเรากดชัตเตอร์แช่ไว้ มันก็จะถ่ายต่อเนื่อง ก็จะเก็บโมเมนต์ของภาพได้นะครับผม ไปกันต่อที่โหมด macro นะครับ โหมดนี้มันก็จะทำการยื่นเลนส์ออกไปซูมนะครับ ถ่ายวัตถุใกล้ๆนะครับผม หากแสงสว่างพอนะครับ มันก็จะสามารถกดถ่ายได้แบบนี้นะครับ หรือ ถ้าเลือกโหมด macro และปิดแฟลชนะครับ แบบนี้ ก็สามารถถ่ายได้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปนะครับ เลือกไปที่อ่าตัวนี้จะเป็น Night Mode นะครับ เป็นรูปคนแล้วก็เป็นรูปดาว ก็จะเลือกได้แค่สองแบบนะครับ ก็คือต้องใช้แฟลชเท่านั้น แต่ว่าเป็นแฟลชที่ลดตาแดง ซึ่งตัวนี้มันไม่สามารถใช้งานแฟลชได้ก็ข้ามโหมดนี้ไปเลยนะครับ จะใช้งานไม่ได้โหมดหนึ่งก็คือโหมด Night Mode ตรงนี้นะครับ ส่วนโหมดต่อไปเป็นภาพวิวนะครับ อ่า เป็นรูปภูเขา เป็นภาพวิวนะครับ อ่า เขาจะขึ้นโหมดมาเลยว่าไม่ใช้ อ่า ไม่ใช้แฟลชนะครับ ก็กดถ่ายได้ปกตินะครับ หรือจะซูมเข้ามาก็ได้นะครับ แล้วไปเลือกไปที่โหมดภาพวิวนะครับผม เป็นการถ่ายที่โฟกัส อ่า ชัดเท่ากันทั้งภาพนะครับ ตรงนี้ ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ส่วนต่อไปนะครับ เป็นเรื่องของวันที่บันทึกลงบนฟิล์ม ก็มีการให้เลือกโหมดได้นะครับ ประมาณ สามถึงสี่ แบบนะครับ หนึ่ง สอง สาม สาม แบบนะครับผม และส่วนอันนี้จะเป็นการปิดตัวบันทึกวันที่ลงบนฟิล์มนะครับ จะเป็นแบบนี้ ก็สามารถจะเลือกเซตได้ สอง ปุ่มนะครับ เลือก select แล้วก็ไปเลือก adjust ปีเดือนวันอะไรอย่างนี้ได้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ จะเป็นมุมมองภาพแบบพาโนรามานะครับ จะเป็นแบบนี้ หากเราปิดภาพแบบพาโนรามานะครับ มันก็จะขยายแบบนี้ให้นะครับ อ่า อันนี้แบบพาโนรามาแบบภาพในโรงหนังนะครับ ส่วนในช่องมองนะครับ ด้านล่างนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีจุดเล็กๆนิดนึงนะครับ อาจจะแบบทำให้รำคาญสายตานิดนึงนะครับ จุดเล็กๆ แต่ภาพตรงกลางคือยังมองเห็นชัดเจนได้หมดนะครับอ่า เดี๋ยวไปถ่ายกันต่อนะครับ จะดูระบบการกรอฟิล์มต่อไปนะครับ นี่ให้ดูเลนส์ใกล้ๆนะครับนี่เนี่ยเป็นรูปสุดท้ายนะครับ ระบบการกรอนี้เขาก็จะนับตัวเลขถอยหลังนะครับ เมื่อถึงเลขศูนย์แล้วก็เสียงเงียบแล้วนะครับ ก็สามารถจะนำฟิล์มออกมา จาก ห้องฟิล์มได้นะครับผม ก็เลือกปิดเครื่องก่อนนะครับ ก่อนนำฟิล์มออกมานะครับ แบบนี้ ก็ เปิดฝาหลังเอาฟิล์มออกมาไปล้างได้นะครับ ก็ เป็นอันเรียบร้อยครับสำหรับเจ้าตัว MINOLTA Capios ยี่สิบห้า ตัวนี้นะครับผม ก็ยังไงสำหรับผู้ที่รับชมนะครับ ผมยังไงฝากผมฝากกด subscribe นะครับ ช่องฟิล์ม a grain นี้ด้วย แล้วก็ ถ้าใครสนใจกล้องฟิล์มตัวอื่นๆ รุ่นอื่นๆนะครับ สามารถจะเข้าไปดูได้ที่ อ่า Instagram นะครับ Twitter แล้วก็ Facebook ครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ